สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมกำลังจะเข็นรถออกไปสตาร์ทหน้าหมู่บ้านครับ เฮ้ย หนักก็หนักเนาะ สตาร์ทข้างในหมู่บ้านก็เสียงดังอีก เฮ้ยลำบากจริงๆ วันนี้ครับ วันนี้วันวันอาทิตย์เนาะ ผมจะเอารถไปเข้าศูนย์นะครับ โอ้เหนื่อย <laughs> โอ้โหเหนื่อยเลยผมนัดไว้เก้าโมงนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงละ ออกไปขี่รถเล่นแป๊บหนึ่ง ค่อยเลยเข้าไปที่ศูนย์ โอ้โห เอาเรื่องเลย เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ละ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมมีวิธีไหนที่ผมไม่ต้องเข็นรถออกมาสตาร์ทข้างนอกก็คอมเมนต์แนะนำกันมาบ้างนะครับ <laughs> สนุกสนุกนะ ได้ออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ย สดชื่นจริงๆเลย โอ้โห เข็นมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทเครื่องก่อน เยี่ยม รถยังไม่ได้ล้างเลยครับผม สวัสดีอีกครั้งครับผมคุณผู้ชม นัดกับที่ศูนย์ไว้ นัดไว้เก้าโมง แล้วก็ผมออกจากบ้านมาประมาณเจ็ดโมง ก็เลยออกมา ขี่รถเล่นหน่อย อันนี้มาทาง อะไรนะเขาเรียกว่าราชพฤกษ์ใช่ไหมสุดทางราชพฤกษ์อะ ราชพฤกษ์แล้วก็มาออกมาโผล่ตรงสาทรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ ขี่รถเล่นในเมืองครับ วนไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ที่เข้าไปศูนย์ก็คือเดี๋ยวจะไป service Package B นะครับ ก็คือเช็คตั้งวาล์วอะไรพวกนี้นะ เพราะว่า มันยังมี package B อยู่ที่ต้องทำ แล้วก็มีอีกสองสามอาการเพราะที่เจอที่ว่าต้องน่าจะต้องแก้ไขครับ มีแตรไม่ดังด้วย เนี่ยกดแตรแล้วแตรไม่ดัง แล้วก็มีผมไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่มันน่าจะเสื่อมหรือเปล่าอ่ะอืมเพราะว่ามีปัญหาตอนสตาร์ท ก็เดี๋ยวต้องให้ ช่าง ที่ศูนย์เช็คดูอีกทีนะครับ ป่าคอนกรีตครับคุณผู้ชม นี่ก็อยู่ สาทรแล้วมั้ง อืม นี่กี่โมงแล้วล่ะ แปดโมงยี่สิบสาม โอเคครับผม เดี๋ยว พาไปที่ศูนย์กันนะวันนี้นะ ตอนนี้ผมออกมาเส้นวิภาวดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไป แจ้งวัฒนะ แจ้งวัฒนิแค่ เล่นมุกไปเรื่อย วันนี้ลมเย็นดีจังเลย ลมเย็นแต่เหงื่อซึมเอ้ยยังไงวะ <laughs> พาคุณผู้ชมมา ขับรถเล่นนะวันนี้นะ เมื่อก่อนตอนเช้าเนี่ย เมื่อก่อนชอบ ขี่รถตื่นมาแต่เช้ามืดเลยโอ้โหแหกขี้ตามาแล้วก็เออออกไปขี่รถเล่นแค่เนี้ย คุณผู้ชมตื่นแหกขี้ตามาเช้ามืด ออกไปขี่รถเล่นแล้วก็กลับแค่ประมาณ สองสาม ชั่วโมง มีคนเหมือนทำเหมือนผมก็ไม่รู้ ก็คงมีหรอมั้ง ทีก็ขี่เข้าเมืองบ้างบ้านผมอยู่แถวรังสิตนะ ขี่เข้าเมือง วนไปแล้ววนกลับ เพราะว่าไม่ได้ขี่ไปต่างจังหวัดอะ ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น คนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงเป็นเหมือนผมละมั้งนะ เออขี่นิดๆหน่อยๆก็ สตาร์ทเครื่องไปแล้ว ในในกรณีที่แบบว่า ไม่ได้ขี่ไปออกทริปนะ ไม่ได้ไปต่างจังหวัด ไม่ได้ไปค้างวันสองวันหนึ่งคืน สามวันสองคืนอะไรเงี้ย นิดนิดหน่อยก็เอาครับ ขอให้ได้ขี่หน่อย ถ้ามีโอกาสก็ค่อยออกไปขี่ต่างจังหวัด วงเล็บถ้ามีโอกาส ว้าว ฮาร์เลย์เดวิสัน เท่จริงเออแจ้งวัฒนะของเราก็ยังคงสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ศูนย์คาวาซากิ เรียวโมโตสปอร์ตนะครับแจ้งวัฒนะจะอยู่เลยเลยเซ็นทรัล แจ้งวัฒนะมาหน่อยนึง แล้วก็มันจะมีร้านช็อปของนารายากระเป๋าอ่ะ อ่าเลยไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไปหน่อยนึง ไอ้ที่พูดนี่ผมยังก็ไม่ยังไม่เคยมานะ <laughs> วันนี้แหละจะได้หลงหรือเปล่าไม่รู้ไม่หลงหรอกเนี่ยใกล้ถึงแล้ว มันจะมีโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลอ๋อ จะเจอเข้าปั๊มจ้า เวิลด์เมดิคอลนะครับ โรงพยาบาล นี่ครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะ อันนี้เป็นช็อปของกระเป๋านารายาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ว้าบ แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งศูนย์จะอยู่ขวามือนะ ต้องไปกลับรถมา พูดเหมือนเคยมาเลยว่ะ อ่า ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด มันจะไปตัดกับถนนสามัคคีอะครับ ที่มาจากทางประชาชื่น บ้านเก่าบ้านเกิดผมเอง นู่นขวามือ อ่า คาวาซากินะครับ โอ้ รถสวยๆทั้งนั้นเลย กลับรถครับผม เข้าทางไหนวะ เข้าข้างหน้า เออ ถึงแล้วครับ คุณผู้ชมครับ จอดตรงไหนจ้า เปิดยังเนี่ย เปิดแล้วสิ ไม่เปิดจะนัดมาได้อย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ อ่าคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ ฝากรถไว้ที่ศูนย์บริการแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก อ่าตอนนี้สิบโมงครึ่งเขาบอกว่าประมาณห้าถึงหกชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวก็มารับรถอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโทรมาแจ้งอีกทีหนึ่ง ก็ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมารับรถอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้หิวข้าวมากเลย เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนดีกว่า ส่วนพวกรายละเอียดที่ทำไปวันนี้ก็จะมี เดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าทำอะไรไปบ้าง โอเค เดี๋ยวหารถกลับบ้านก่อน
ในส่วนของพวกอะไหล่ที่ผมทำไปทั้งหมดนะครับก็จะมีดังนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยขอแจ้งก่อนว่าราคาที่โชว์อยู่ที่เห็นนะครับเป็นราคาของเฉพาะรถของผมเท่านั้นนะครับคันอื่นเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับแต่พวกอย่างน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยหรือว่าอะไหล่บางอย่างเนี่ยก็ราคาเท่ากันนี่แหละแต่ว่าใช้มากใช้น้อยแล้วแต่ครับไม่เหมือนกันโอเคครับก็ส่วนแรกเนี่ยที่ผมทำไปก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่า Versys เนี่ยใช้น้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรครับก็ต้องซื้อสองขวดใช้สองขวดนะครับก็ตกขวดละสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับสองขวดก็เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วก็ต่อมาก็จะมีแหวนประเก็นแหวนประเก็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหนึ่งตัวยี่สิบเจ็ดบาทแล้วก็ O-ring ครับ O-ring นี้ใช้สี่ สี่อันนะครับแล้วก็มีประเก็นฝาครอบฝาสูบครับหนึ่งอันประเก็นหัวเทียนสองอันนะครับหัวเทียนสองหัวเนาะก็ในส่วนนี้ก็จะมีค่าแรงด้วยค่าแรงเช็คระยะ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตร หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็ของผมเนี่ยวาล์วมันต้องมีแผ่นชิมครับต้องเปลี่ยนแผ่นชิมทำอ่าแผ่นชิมเนี่ยใช้ทั้งหมดอยู่อ่าห้าอันครับแผ่นชิมใช้ทั้งหมดห้าอันก็ราคาไม่เท่ากันนะครับก็ตามที่โชว์ในในรูปนะครับผมรวมทั้งหมดก็หกร้อยแปดสิบสามบาทเนาะตัดก็เป็นหกร้อย หกร้อยแปดสิบสี่บาทในส่วนของแผ่นชิมมีค่าแรงด้วยสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมทั้งหมดเบ็ดเสร็จที่ผมทำไปวันนี้นะครับอ่าราคา สี่พันสี่สิบเก้า บาทครับผมอันนี้คือเป็นราคาเฉพาะรถของผมนะครับ
คุณผู้ชมทุกท่าน อ่า ตอนนี้ผมออกจากศูนย์มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เพราะว่าแบตเตอรี่ผมมาเสื่อมแล้วแบตหมดแล้วก็ที่ศูนย์น่ะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าที่ศูนย์ไม่ได้สักไม่มีไม่มีแบตนะครับไม่มีสต็อกแบตก็เลยเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนข้างนอกเอาครับตอนนี้มีสองที่ที่ผมจอดได้ก็คือที่บ้านกับที่ร้านแบต <laughs> สตาร์ทไม่ติดแล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนแบตก่อนครับ โอ้ยตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เช้ายันหัวค่ำเลยนะครับ ก็ สรุปว่าเมื่อกี้ผมก็ไปเปลี่ยนแบตใหม่แล้ว ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนแต่ด้วยเพราะแต่มันไม่ดังนึกว่าแต่มันเสีย ลองเช็คดูก็สรุปว่าแต่ไม่ได้เสียครับ แต่ว่าสวิตช์ครับ สวิตช์มันเสื่อม ตัวหน้า contact มันไม่มันไม่ประกบกัน เวลากดไปมันไม่โดนกันทองแดงไม่โดนกันมันเลยไม่ดังครับ ก็เลย ช่างก็แก้ไขให้เบื้องต้นไป ก็โอเคครับใช้งานได้อยู่ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่ผมต้อง ไปดูอีกนิดนึงเรื่องการชาร์จไฟอะไรเงี้ยมัดไฟไม่แน่มันมันมันน่าจะเริ่มเสื่อมแล้วครับ พวกมัดไฟเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วันนี้ก็ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ หัวค่ำเลยมืดเลย โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมา เดินทางเล็กๆน้อยๆนะครับ กิจกรรมวันหนึ่งของผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด subscribe ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ